เสร็จแล้วค่ะน้ำราดหน้าจ้านี่ค่ะน้ำราดหน้าค่ะน่ากินนะจ๊ะ สีสันน่ากินนะคะ นี่ค่ะเส้นก็ผัดเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกยังไม่กินค่ะถ้ากินก็จะราดให้ดูจ้านี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ มีกุ้งมีหมู มีตับ น่ากินนะคะ วันนี้สมาชิกในบ้านจะกินราดหน้าค่ะลูกชายจะกินราดหน้าพ่อกินข้าวแม่ก็เลยนี่ค่ะเตรียมผัดเส้นไว้ก่อนค่ะ คลุกเส้นกับซีอิ๊วก่อนค่ะคลุกแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดไฟค่ะคลุกเรียบร้อยแล้วค่อยเปิดไฟ แล้วก็ผัด พอสุก ผัดกระเทียมให้หอมแล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไปผัดให้หอมก่อนจ้า ทีนี้ค่ะผัดเต้าเจี้ยวกับกระเทียมให้หอมค่ะ พริกกระเทียมหอมแล้วก็ใส่ผักลงไปจ้า ผัดกระเทียมกับเต้าเจี้ยวให้หอมค่ะนี่ค่ะวิธีจะทำราดหน้านะคะให้หอมอร่อยค่ะ แล้วใส่ผักลงไปผัดค่ะแล้วเราก็ใส่น้ำลงไป เราจะทำกี่ชามนะคะหนึ่งชามก็นี่ค่ะประมาณนี้เนี่ยชามหนึ่งได้ค่ะน้ำเนี่ยหนึ่งชาม อันนี้เราจะกินสามคนเราก็เอาสามเท่าค่ะ นี่ค่ะน้ำจะได้ไม่หลงโจ้งเหลือเยอะแยะค่ะ แป้งมันค่ะอันนี้ใช้แป้งข้าวโพดค่ะ ก็หนึ่งชามก็ได้จะประมาณหนึ่งช้อนแป้งข้าวโพดเนี่ยค่ะ ประมาณ สามคนกินก็ประมาณสามชาม สามชาม สามชามก็ประมาณสามช้อน ต้องละลายเยอะทิ้งค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะสามช้อนเนี่ยนะจะอยู่ถ้าไม่พอเราก็เติมได้อีกนิดหน่อย ประมาณสามช้อนโต๊ะ สำหรับสามจาน นี่ค่ะเราใช้น้ำเย็นจ้าใช้น้ำเย็นละลายมันจะไม่คืนตัวค่ะ ใช้น้ำเย็นละลายแป้งจ้านี่ค่ะ อันนี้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 หมักหมูไว้ค่ะหมักหมู หมักหมูหมักกุ้งไว้ใส่เครื่องปรุงไปเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้เราเติมน้ำไปหน่อยหนึ่ง นี่ค่ะเดือดแล้วเราก็ใส่หมูใส่กุ้งใส่ตับลงไปเลยจ้า อันนี้น่าจะได้สี่คนนะจ๊ะ เกินสามแล้วจ้ะ